ทางฝ้าของคุณอนุทินแห่งภูมิใจไทยนะคะ วันนี้เป็นประเด็นค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งคุณนิกเนี่ยคุณนิกแสงสิรินาวิน
ครับ
คนที่ไปเอาหุ้นไอทีวีขายให้กับคนสนิทนะคะแล้วตัวเองก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไปนั่งอยู่ในวันประชุมผู้ถือหุ้นด้วย
ฮะ ฮะ
กรอกข้อมูลข้อความถามเรื่องของคุณพิธาถามเรื่องไอทีวีเป็นสื่ออยู่ไหมนะ
ครับ
ต่างๆนานาเนี่ยคนก็เลยโยงว่า คุณนิกเนี่ยขายหุ้นก่อนที่จะเข้ามาสังกัดภูมิใจไทย แล้วภูมิใจไทยเกี่ยวด้วยไหม
อา
วันนี้คุณอนุทินตอบคำถามนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ คุณอนุทินบอกว่าคุณนิกเนี่ยยกมือขอโทษที่ทำให้ภูมิใจไทยเสียชื่อเสียงแล้ว แล้วก็ยืนยันว่านิกไม่ได้ทำในฐานะของพรรคภูมิใจไทย ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ คนที่จะทำอะไรแทนภูมิใจไทยได้ก็คือหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเท่านั้น ย้ำว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวและไม่กระทบกับพรรคค่ะ
คือยืนยันอย่างเดียวว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยทั้งที่ตามเหมือนคนที่พยายามไปเขียนฉาดโยนอะไรอย่างนั้นยิ่งไม่เกี่ยวผมยิ่งไม่เกี่ยวอย่าเลยอย่าลืมนะว่าคนที่ออกมาแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล
กับเขาจริงๆอืม
ตั้งแต่คืนวันที่ 14 พฤษภาคมคืนเลือกตั้งคือตัวผมนะ
ค่ะ อืม
ที่ผมบุรีรัมย์ที่ผมบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะที่ผู้สื่อข่าวถามผมผมก็ยังบอกต้องให้กำลังใจกันนะ
แล้วอย่างนี้สถานะและแต่อย่างนี้สถานะเขาที่อยู่ในพรรคคือยังสามารถเป็นสมาชิกยังเป็นสมาชิกต่อไป
ประเทศต้องมีรัฐบาล โอ้ยรถอยู่ไหนเนี่ย
ของพรรคภูมิใจไทยต่อไปใช่ไหมคะคุณอนุทิน
พรรคภูมิใจไทยใครเป็นสมาชิกก็ได้ถูกไหมครับ นะครับส่วนการที่เขาจะใครจะไปทำอะไรนะ รับรองว่าไม่มีไปทำในนามพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคภูมิใจไทยคนที่จะทำอะไรแทนพรรคภูมิใจไทยได้คือหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค นะอย่างที่ผมบอกพรรคภูมิใจไทย ยืนยัน นั่งยันนอนยันว่าไม่เคยเสียเวลามาทำอะไรกับเรื่องพวกนี้
อืม
นะครับเพราะว่ามัน เราไม่ชกใต้เข็มขัดอยู่แล้วนะครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่คุณอนุทินเนี่ยค่อนข้างตกใจเหมือนกัน เพราะว่ามีนักข่าว บอกคุณอนุทินนะคุณผู้ชมว่าคุณนิกเนี่ยบอกว่ามีผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยตำหนิกับการกระทำของคุณนิก
อืม
คุณอนุทินตกใจนะแล้วบอกด้วยว่าตัวเขาพูดแบบนั้นหรอ ก็ลองไปถามเขาดูแต่ยืนยันอย่างเดียวว่าภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยทั้งสิ้น เหมือนคนที่พยายามไปเขียนเป็นฉากโยงโดยเฉพาะตัวคุณอนุทินเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วก็บอกที่บอกอ่ะอย่าลืมว่าผมเนี่ยคือคนที่มาแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่คืนวันที่ 14 พฤษภาคมก็คือคืนวันเลือกตั้งก็คือตัวคุณอนุทินนะคะยืนยันแบบนั้นนะคะ
อืม
ทีนี้พลเอกประวิตรว่ายังไงพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพูดถึงประเด็นของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ถ้าจะสืบสาวคุณเรืองไกรคือสมาชิกพรรคของพลังประชารัฐไงนะฮะคนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่เป็นใบสั่งมาหรือเปล่านะจากทางลุงป้อมหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ
พลเอกประวิตรบอกว่า นี่ไม่ใช่มติของพลังประชารัฐเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเรืองไกรและมติพรรคก็ไม่มีออกมาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลด้วยค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องของส่วนตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเรื่องของมติพรรคนะเป็นเรื่องของส่วนตัว
ครับขอบคุณนะครับ
ขั้นแรกนะก้อยขั้นแรก
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามติพรรคไม่ได้ออก
น้องขอทางครับขอทาง
บันไดขั้นแรกครับท่าน
ขอทางน้องขอทางครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บันไดครับ